Claude เปิดตัวฟีเจอร์สุดมหัศจรรย์ ComputerUse ใช้ AI คลิกเมาส์ พิมพ์คีย์บอร์ด และสั่งทุกโปรแกรมในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ ยกตัวอย่างผู้หญิงคนนี้ครับ เขาบอกว่าเพื่อนของเขาจะมาที่ซานฟรานต้องการพาไปดู sunrise ที่ Golden Gate Bridge พรุ่งนี้ช่วยหาจุดชมวิวดีๆ และหาเวลาพระอาทิตย์ตกให้หน่อย และตั้ง calendar ให้ด้วยนะ จะสังเกตว่าถ้าเราทำเองเนี่ย เราต้องทำประมาณ แปดเก้า step เนาะแต่สิ่งที่เขาทำเขาพิมพ์แค่นี้เลยครับ Claude เวอร์ชัน ComputerUse เนาะ Beta อยู่นะครับ ต้องเป็น Developer เท่านั้นที่ใช้งานได้เนาะเขาจะเปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเลยว่าเป็น Action Log Action Log เสร็จยังไงต่อ เห็นไหมสิ่งที่เขาทำเขาจะบอกด้วยนะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ First, let me search Google and best sunrise view spot ก็คือเขาจะเปิด Google Chrome มาเลยครับ เขาจะเลื่อนเมาส์ไปช่องนี้เอง พิมพ์คีย์บอร์ดเองนะครับว่า best place to watch sunrise over Golden Gate Bridge อ่าถ้าใครอยากดูว่าเขาคลิกเมาส์ยังไง คือเขาเหมือนเลื่อนเป็นพิกเซลในจอเนาะ move to pixel นี้และ pixel นี้นะครับ left click นะครับ พิมพ์คำนี้ลงไป กด enter นะครับ เขามองภาพยังไง เขาใช้ multi model เนาะก็เขาใช้ screenshot ครับ เขาจะ cap screen analyze แล้วก็สั่งคำสั่งออกมา เนี่ยเห็นไหมเขาเห็นว่า <laughs> Gemini summary มาให้ เขาคลิกตรงนี้นะครับ อันนี้คือ AI คลิกเมาส์นะ มนุษย์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยกเว้น prompt แรกนะครับ อ่ะ แล้วไงต่อเขาบอกว่าเขาเจอแล้ว Battery Spencer เป็น best spot จุดที่ดีที่สุด อ่า เดี๋ยวจะเช็ค driving time จากแอป Map เขาเปิดแอป Map ลงมาครับ อ่า เขา search สถานที่ อ่าเหลืออีกหนึ่งคำสั่งคือพระอาทิตย์ตกกี่โมง มันก็เลยไป search Google อีกแท็บหนึ่งให้นะครับ ไม่ได้ปิดแท็บด้วยนะ Sunrise Time San Fran อ่า มันเห็นเวลาแล้วครับ แล้วเขาก็เปิด Calendar เพื่อ book Calendar เพราะคำสั่งมีให้ book Calendar เนาะ เห็นไหม อันนี้ประทับใจมากคือมันรู้ด้วยนะว่า Apple Calendar นะครับใน macOS เนาะมันมี Quick Event ด้วยคือถ้าใส่ไปมันจะเห็นเลยว่าเวลาไหนสถานที่ไหนอย่างเงี้ยครับ นี่ ลงปฏิทินให้เองด้วยใส่โน้ตให้เพิ่มให้ด้วย นี่ครับฟีเจอร์ ComputerUse จาก Claude ที่ใช้ AI ทำทุกอย่างแทนเราได้หมด ควบคุมคอมพิวเตอร์ของเราได้หมดเลย เขาเปิดมันเป็น Open Beta เนาะถ้าใครสนใจรอสักครู่ แต่ถ้าเป็น Developer สามารถลองใช้ก่อนได้นะครับ